วันนี้ฮอกาซิมาเซอขบเบิร์เลยเนาะพี่น้องสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีทางฝั่งเล่าฝั่งไทยและกะ็ตั้งประเทศมื้อนา้ิสักคำกัสิมาเฮ็ดอันแกงเล่าพี่น้องแกงเล่าและก็แกงสารและก็แกงเแกงเล่าแกงสารเนาะพี่น้องแกงปนกันเลยแกงร่มกันเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้กากำลังเสียนใบเล่าเนาะพี่น้องกับสารนะซอมก่อนอื่นเมื่อเฮากาค้างโมอก่อนเนาะพี่น้องค้างมหมคืออันหมโฟตก่อนเนาะบันนี้พ<น>ีน่น้องอันนี้กาอย่านางเนาะพี่น้องแล้วกาพักอันนี้พี่น้องพักอันพักสะเงะไ้ได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไว้นี่ก่อนเนาะดีเล่าเทากะกับสารเอาสิมาใบแกงป่นกันเลยได้อพี่น้งพี่น้อง อันนี้เหล้าเนาะอันนี้ยอดเล่าพี่น้องแล้วกะสารเนาะพี่น้องแกงปูนกันเลยฮนะอันนี้การยอดเตยะนะพี่น้องเตยที่เขาเอาม่านเอามาสารซ่านฮะนี่พี่น้องยอดอ่อนๆมันฮะนะจะซีมาเกงปูนกันเลยเนาะพี่น้องสามอันเลยปูนกันมาใบก่อนพี่น้องใบนั่งเล่าก่อนพี่น้องวันนี้มันเยอะแก่แน่ฮะนะแบบ Bà soi nơi ek an ăn phao, yêu kỳ nô nàng lao nàng lao nàng lao ngao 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 อันนี้แม้นยอดเตยพี่น้องแต่ว่าเข้าเสียนเอาโอ้โหมันสีบ,สบดเซบเลโหมันหันน่นสีเอาแต่ยอดมันพี่น้องแกงซึ่นลายย่างพี่น้องแกงปนกันมื่อนี้น้องเอ๊สามย่างคุณพี่น้อง เรเตา๋อน oh, of ี่าน้นนคน้พี่เลเออันนั้นนี่สารมันกรแก่เนาะพี่น้องเขาก็สีได้ตัดทางปลายมันออกเนาะเก ววก,ก,กินข้าวแล้วบอว์มูนินย้างเออ,อไปอาบน้นมากก้อนเฮ็ดกินพี่แล้วจ้ะน,นะเฮ็ดกินแกงหน่อไม้เออได้กูได้ <laughs> เฮ็ดเทมได้ตาแซ่บตาแท้นเ<ซ>นาะ พิ่นมาเย้มเบื้องพี่น้องเลยสับขำากะแกงเล่าสับค้ามแกงไม่ทงเ่ะจันแกงไว่ทงเราเป็นตาแซบตาเทนเนาะเออมาเด้อมากินน้ำกกนเด้อแกงเล่าเล้าเข้ากะซ้อมแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องมีลายอย่างเนาะอันนี้กะหยดคนแข็งพี่น้องดิยอหยดคนแข็งกะมีเลยพี่น้องเอ้ชนะเสื้อน้ำกันเลยซ้อมแล้วเรียบร้อยเฮากะสิไปล้างเลยเนาะพี่น้องล้างเลยกะเอาเสื้อมอเลยเนาะ น้ำน้องเอกล้างก่อนเนะพี่น้องน้างเนาะมกระฟุตแล้วเนะพี่น้องวันนี้ก็สิเอานั่งเล่าลงเลยเนะพี่น้อง กระดูกหมูพี่น้องเขามาล้างกระดูกหมูก่อนเนาะวันนี้ก็มาล้างยานางเนาะพี่น้องล้างยานางสีดำขับเบอร์ก่อน ตามเบอร์กับย่านั่งก่อนเนาะพี่น้องและตามเบอร์และเขาจังตามอะควิดน้ำหลังเนาะพี่น้อง ขาเบอร์แล้วแล้วพี่น้องวันนี้ก็เอามาคิดซอรอก่อนพี่น้องประมาณนี้พอเนาะพี่น้องมาควิดกันน้องเอกินบ่ได้ซอือเทอหลาย มอฟอดเลยเฮาก็เอาปลาแด้ซื้อน้อพี่น้องตองปลาแด้ซื้อน้อพี่น้องก้นข้าวเสื่อนซื้ออันข้าวเบอ,อยหน้านะพี่น้องตองปลาแดซื้อก่อน งเลยตะก้างแบบเขาเบอร์ออกันตาแเลขแล้วน้อพี่น้องตอนนี้กะวันนี้เขาก็สีเอาน้ำมากอยซื้อน้อพี่น้องกอยน้ำซื้อก่อนจะสีเอาไปซื้อหม้อเอาน้ำซื้อจักน้อยน้อพี่น้องเพราะว่าอันถ้าเขาบุกเอาน้ำอันนี้กอยผัดหม้อเขาผัดฟูดแล้วได้พี่น้อง ยันขาเบอร์กรามโอนะวันนี้เฮาับซีมาเซขาเบอร์เลยเนาะพี่น้อง เริ่มแดดมาแล้พี่เสื้อขับเบอรแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องวันนี้ฮ็อกกัสิมาเสื้อเป้งโน้ดนาะพี่น้องอันนี้แม่เป้งโน้เนะาะเสื้อเป้งโน้เลยแม่กะซิมาเสื้อเก๋นาะพี่น้อง อันนี้กสิมาเสออันนี้กสิมาเสอเกอเนาะพี่น้องไปเลยเรียบร้อยพี่น้องเสอเก๋เสอเป้งโนเสอปลาแดะแล้วเรียบร้อยเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้มอกระลังพุ่งยังแต่เบอร์พักเนาะพี่น้องเคยย่อโปร่งคุณละครับองเสียเอาผักสะแงะกับไอตู้เซ่อเนาะพี่น้องอันนี้กับเบอร์พักออตู้พี่น้องและกับพักสะแงะเนาะพักสะแงะหายพักสะแงะหน่าจะสองอย่างเลยพี่น้องเด้อ กงกะเกอสิป่งแล้วพี่น้องบันนี้กาวพักลงไปเลยเนาะพักซื้อเลย สุกแล้วพี่น้องสุกแล้วพี่น้องแกงนั่งเล่ากะนเดี๋ยพี่น้องเป็นตาแซบอยู่ว่าพี่น้องตักกินก้อนบบนี้ เด้อพี่น้องกินข้าวเท้งน้ากันเนนด้อพี่น้องมีตามมหุง่งน้าได้พี่น้องเอ้ยแล้วก็พ,พักสลัดกำลังพอดีกินนะพี่น้องพักสลัดกันนะอันนี้ก็แกงนั่ง,งลบบเล่าพี่น้องแล้วก็ปนกันเลยนะพี่น้องทั้งยอดเตยแล้วก็ทั้งพักอันทั้งพี่เลก็เนี่ยยอดคนแค้นนะพี่น้องก็นั่งเล่าแล้วก็สารปนกันเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บได้พี่น้องมาเด้อมาเด้อ แกงซืกอกะดูุมูพี่น้องมามากินข้าวเทง้งมาเด้อพี่น้องกินข้าวเท้งนากันเ,เนนด้อน้องเอกกับเมพึ่งกินแล้วพี่น้องเอยเขาข้ากินคนเดียว เอ๊ะมาด้วยเอ๊ะแกงสะพัดอีตู้หอมๆพี่น้อง ถ้าเคยอะจำมาหุ้่งใช่ไหมามาหุ่งหรอไซ่ สำหรับตอนนี้เนาะพี่น้องสอคขำก,กินข้าวแล้วเรียบร้อยพี่น้องอาหารเทง้งื้นนี้กะแกงนั่งเล้าเนาะพี่น้องแล้วกะกับสารปนก,กันเลยพี่น้องอาหารเทง้งื้นนี้กะแซ่บพี่น้องเอ,อย้ยอันสำหรับื้นนี้เนาะพี่น้องทางบ้านสาคขำกะอากาศเร e ิม้อนๆอนแล้วได้พี่น้องเอ้ยื้อนี้สีหอนๆอนเนาะก็เลยนุ่งเสื้อแขนสั้นก็ได้พี่น้องเอ้ยื้นนี้อากาศ้อนแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้องพี่น้องสสงค้ำกะสิขอจบคลิปไว้สำนี้ละต่อไปกะฝะกดไลค์กดติดตามสาค้ำในเดอร์พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้เสาคำเฮ็ดคลิปในต่อต่อไปและกะฟะเบิ่งโฆษณาให้เสาคํำในเดอร์พี่น้องพอให้สสาคำํำมีไรายได้ในการเฮ็ดคลิปสำหรับคลิปนี้กะขอจบสำนี้ละเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเน้องพี่น้องบายบาย